วีรพัฒน์วารีรอยัลเซาเทิร์นครับ การต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ต้อนรับบรรดานักกีฬาปกคลุมความเขียวขจีโดยรอบบริเวณพื้นที่ของเขื่อนนั้นการแข่งขันแบบชิงแชมป์ประเทศไทย ถือว่าเป็นเวลา เริ่มนับถอยหลังเข้าดาว สัญญาณแปดรัชชานนท์วงอินฟิชเชอร์แมนเป็นเชียงใหม่ นักกีฬาคนที่สองผ่านไปแล้วครับหนึ่งห้าเจ็ดสลันแสงพวง นักกีฬาคนที่สี่ครับหนึ่งสี่หก พัชระไทยราม
ยังนะครับยังนะครับ ห้า สี่สามสอง ไป พร้อม ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป สี่ สาม สองหนึ่งไป
ผลการแข่งขันจักรยานประเภทถนนเดี่ยวไทม์ไทยรุ่นยุวชนชาย สนามที่สามอันดับห้านายกันกวีวางจิตทีมพรามสิบเก้าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาครับ รางวัลอันดับที่สี่ เด็กชายแพนเพลนกองบินสี่สิบหกพิษณุโลกครับ รางวัลอันดับที่สามเด็กชายแมนเปลนกองบินสี่สิบหกพิษณุโลกเช่นเดียวกัน รางวัลอันดับที่สองเด็กชายธนวัฒน์แสงตา และแชมป์ในสนามที่สามประเภทเดี่ยวไทม์ไทยได้แก่เด็กชายตินพัฒน์เมืองเดชครับจากสิงห์เจมบุรีครับ นะครับเก็บภาพความทรงจำและก็ผลแห่งชัยชนะในสนามที่สาม เดี๋ยวสักแชมป์ประเทศไทยครับขอแสดงความยินดีกับคนเก่งทั้งห้าอันดับครับ ผลการแข่งขันจะรู้ใจทีม รางวัลอันดับที่สี่เด็กหญิงปาริชาติผลเยี่ยมฟิชเชอร์แมนเฟรนวัดดงน้อยโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยครับ ก็แสดงสปิริตให้เพื่อนๆครับให้กำลังใจด้วยเสียงปรบมือ รางวัลอันดับสามนางสาวณัฐนันท์นนทแก้วฟิชเชอร์แมนเฟรนวัดดงน้อยครับนักกีฬา เยาวชนทีมชาติไทยครับ รางวัลอันดับสองฟิชเชอร์แมนเฟรนวัดดงน้อยครับ นักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับ และแชมป์ในสนามที่สามเดียวมลดาขาวปลอดเอไบคอมคอมนครศรีธรรมราช ชนหญิงก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวรอจะทานคะแนนรวมอีกทีนะครับ สามนะครับ เวทีเวทีนี้พร้อมครับยินดีต้อนรับครับทั้งห้าอันดับครับ วันเหรียญเกียรติยศเลยครับผลการแข่งขันจักรยานประเภทถนน เดี่ยวไทม์ไทยรุ่นห้าสิบปีอันดับห้านายวรพจน์อติการบดีจากวินส์โฮเทล วี เอส บี เอ ครับเชิญพี่ดวงที่แท่นโพเดียมครับ รางวัลอันดับที่สี่ครับนายธนพงษ์ธีรพัฒสกุลจากทีมจักรยานสำนักงานตำรวจชาติสิงโกกิ รางวัล อันดับสาม นายพงศักดิ์เพชรส่งครับห้าสามศูนย์ Green Way และอันดับที่สองอมตะนิรันดร์การครับพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์กสิยพัฒน์ครับจากทีมเวลโลโดมครับ และแชมป์ได้แก่มิสเตอร์ฮันบาสคิน บี เอ็ม ซี เอเชียบายครับ โอ้โหรุ่นนี้ว่ากันว่าคะแนนรวมนั้นนะครับ <laughs> ไฟไหม้สำเพ็งครับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว นะครับเรามารอดูผลนะครับการแข่งขันในประเภทของคะแนนรวมแชมป์ถ้วยพระราชทานประจำปีครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ขันจักรยานประเภทถนนเดี่ยวไทม์ไทยรุ่นทั่วไปหญิงอันดับห้า นางสาวปิยะธิดาทิจันทร์ฟิชแมนเฟรนพระรามสามนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยครับ รางวัลอันดับที่สี่ครับ The third place rider numbers from ที ซี พี Team ครับ รางวัลอันดับที่สองร้อยเอกหญิงจันเพ็งนนทศิลป์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยและ Thailand Continental Women Team แชมป์สนามสามยกให้กับสิบตรีหญิงเพชรดารินสมราชสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยและ Thailand Women Continental Team ครับ นี่คือโฉมหน้าคนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดห้าอันดับระยะทาง สิบ หก สิบหกกิโลครับ ทางอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสาม สี่และห้า ท่านผู้มีเกียรติถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ครับ นักกีฬายืนด้านหลังครับด้านหลังท่านรับรางวัลถ้วยรางวัลครับ ผู้ที่ชนะเลิศแชมป์ประเทศไทย ได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาทได้แก่ พันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์กสิยพัฒน์เวลโดโดมครับห้าสิบสี่คะแนนครับ โอ้โห ครับสุดยอดครับมาเปลี่ยนโผเอาสนามสุดท้ายนี่กับคะแนน
รถที่คุณมองหา
ยี่สิบ คะแนน
เร้าใจแบบนี้
รางวัลถ้วยรางวัล Hotel วี เอส บี เอส คะแนนห้าสิบสี่เท่ากันนะครับ แต่ว่า พี่ดวงนั้นมาแพ้ทางสนามสุดท้ายนี่เองครับอันดับสามนายธนพงษ์ธีรพัฒน์สกุลจาก รางวัลอันดับที่สี่แชมป์ประจำปีรุ่นนี้สิวัฒน์จงสามสิบสองคะแนน และคนสุดท้ายสำหรับแชมป์ประจำปีครับ อันดับเอ็ดคะแนนครับ นี่แหละครับ แม่โค้ชวิสุทธ์นั้นดีใจนะครับโค้ชตั้มครับนะครับนะ เรียกว่ามาตีหัวหน้าเส้นเอาแม่ วีดวงนอนเตรียมฉลองตั้งแต่เมื่อคืนนะครับวันนี้ไม่เป็นไรครับปีหน้าฟ้าใหม่ว่าที่สุดนะครับห้าอันดับในปีนี้คนหญิงถ้วยรางวัลพระราชทานพร้อมแล้วเรียนเชิญนักกีฬาทั้งห้าคนบนเวทีครับ นักกีฬาจักรยานถนนเดี่ยวไทม์ไทยแชมป์ รางวัลถ้วยพระราชทาน ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ นางสาวณัฐนันท์นนทแก้วฟิชเชอร์แมนเป็นวัดดงน้อยโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยครับห้าสิบสี่คะแนนครับเยาวชนหญิงทีมชาติไทยครับ เธอกำลัง ถวายความเคารพพร้อมกับ รับถ้วยรางวัลพระราชทาน แล้วเสื้อที่เธอสวมใส่นั้นนะครับเป็นเสื้อแชมป์นะครับสัญลักษณ์แชมป์ประเทศไทยนักกีฬายอดเยี่ยมด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลเกียรติยศอันดับที่สองนางสาวณัฐพรอภิโมทโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครสี่สิบสี่คะแนน มาแรงทีเดียวปีนี้สำหรับณัฐพรครับ โดยเฉพาะยิ่งประเภทลู่ อันดับสามนางสาวกมลลดาขาวปลอดเอไบคอมคอมนครศรีธรรมราชสี่สิบคะแนนครับเมื่อสักครู่เธอได้แชมป์สนามสามแต่ว่าคะแนนรวมนั้นมาเป็นอันดับที่สาม คะแนนรวมอันดับสี่เด็กหญิงพลอยประพัฒน์ศรีสายไผ่ฟิชแมนเปรนวัดดงน้อยโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยครับสี่สิบคะแนนครับ และ วิทยาลัยครับคะแนนรวมอันดับห้า สามสิบเอ็ดคะแนน สำหรับ นักกีฬาที่ ได้อันดับหนึ่งถึงห้าแชมป์คะแนนรวมประเทศไทยครับ อยู่ในความทรงจำแล้วก็ มีความสุขทุกครั้งครับเอาละครับ ถ้วยรางวัลพระราชทาน สำหรับแชมป์คะแนนรวมสามสนามจักรยานเพศถนนคิงภูมิพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ สิบตรีหญิงเพชรดารินสมราชครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมหกสิบคะแนนครับ นักกีฬาทีมชาติไทย นักกีฬาจักรยาน Thailand Continental Women Team ครับ และนักกีฬายอดเยี่ยมด้วยนะครับ พร้อมกันนี้สมาคมมอบเงินอัดฉีดให้กับเพชรดารินอีก หกพัน บาทครับ สาวนักปั่นจากจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลอันดับที่สองมาแรงทีเดียวสำหรับนางสาวกุลชาชัยลิน บี จี ไซคลิ่งครับห้าสิบสองคะแนนครับ รางวัลอันดับสามแชมป์ประเทศไทยครับร้อยเอกหญิงจันเพ็งนนทศิลป์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสี่สิบแปดคะแนนครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขประสบการณ์ในวงการจักรยานมากกว่า ยี่สิบ ปีครับผ่านโอลิมปิกแล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ในทีมของ Thailand Women Cycling Team Continental ครับ รางวัลอันดับที่สี่นางสาวปิยธิดาทิศจันทร์ฟิชแมนเปรมพระรามสาม สี่สิบสี่คะแนนครับนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยครับ และ อันดับห้านางสาวปัญชนิตพงศถาพรครับจาก บี จี Cycling ครับสี่สิบคะแนนครับ ปีนี้น้องๆก้าวมาทำการแข่งขันในระดับชิงแชมป์ประเทศไทยแล้ว
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงอื้อ ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึง จะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ เหมือนจักรยาน เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง